ห้องอาหารผีสิง ณ ใจกลางเมืองเก่า ซ่อนตัวอยู่หลังตึกรามบ้านช่องสูงระฟ้า มีร้านอาหารเก่าแก่แห่งหนึ่ง ชื่อว่า ร่มไม้เย็น เคยโด่งดังในอดีต ด้วยบรรยากาศอันร่มรื่น อาหารอร่อยและบริการเป็นกันเอง แต่แล้ววันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านอาหารขึ้นมาอย่างรุนแรง คร่าชีวิตลูกค้าและพนักงานไปหลายคน เหตุการณ์นั้นสร้างความสะเทือนขวัญให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ร้านอาหารถูกปิดร้างลง กลายเป็นสถานที่รกร้าง เต็มไปด้วยฝุ่นควันและมืดมิด หลายปีต่อมามีข่าวลือหนาหูว่า ร้านอาหารร่มไม้เย็น ยังมีวิญญาณของผู้เสียชีวิตสิงสถิตอยู่ ผู้คนเล่าขานกันว่า เคยได้ยินเสียงเพลงโหยหวน ดังก้องออกมาจากร้านอาหารในยามค่ำคืน เห็นเงาดำเคลื่อนไหวผ่านหน้าต่าง และสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่โชยมา กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ด้วยความท้าทายและอยากพิสูจน์เรื่องราวผีผี จึงตัดสินใจลอบเข้าไปในร้านอาหารร่มไม้เย็นในยามค่ำคืน บรรยากาศภายในร้านมืดมิด เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นไหม้ ฝุ่นหนา ปกคลุมทุกซอกมุม เสียงเพลงเปียโนเก่าๆ ก็ดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งของร้าน เสียงเพลงนั้นเศร้าโศกและโหยหวน ราวกับเสียงร้องไห้ของผู้สูญเสีย พวกวัยรุ่นต่างตกใจ หน้าซีดเฟือด ขนลุกซู่ รู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองพวกเขาอยู่ หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น ทนความกลัวไม่ไหว วิ่งหนีออกจากร้านไปทันที ส่วนที่เหลือยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัว พยายามมองหาที่มาของเสียงเพลง แต่ก็ไม่พบเห็นอะไร ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงกลางร้าน เงาดำนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นร่างของหญิงสาว ในชุดสีขาว ใบหน้าซีดเฟือด ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก หญิงสาวนั้นคือวิญญาณของ หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ เธอแค้นและเสียใจที่ต้องจบชีวิตลง วัยอันควร วิญญาณของเธอจึงมารอคอยใครสักคน ที่จะช่วยปลดปล่อยเธอ กลุ่มวัยรุ่นรุ่นที่เหลือต่างก็ก้มกราบขอขมาวิญญาณหญิงสาว พวกเขาสัญญาว่าจะช่วยเหลือเธอ หญิงสาวจึงพาพวกเขาไปที่ห้องครัว ชี้ให้เห็นตู้เก็บของเก่าๆ เมื่อเปิดตู้เก็บของออก พวกเขาก็พบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง ภายในสมุดบันทึก บันทึกเรื่องราวชีวิตอันแสนเศร้าของหญิงสาว และความโหดร้ายของเจ้าของร้านอาหาร ที่กดขี่พนักงาน กลุ่มวัยรุ่นจึงนำสมุดบันทึกนั้นไปเปิดเผยต่อสาธารณชน หลักฐานเหล่านั้นกลายเป็นที่ฮือฮา สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คน เจ้าของร้านอาหารถูกจับกุมดำเนินคดี วิญญาณของหญิงสาวก็ได้ปลดปล่อย และร้านอาหารร่มไม้เย็นก็ถูกปิดถาวร กลายเป็นตำนานเล่าขานเกี่ยวกับความน่ากลัวและความยุติธรรม ปัจจุบันร้านอาหารร่มไม้เย็น กลายเป็นสถานที่รกร้าง ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ยังมีบางคนที่ได้ยินเสียงเพลงโหยหวน ดังออกมาจากร้านอาหารในยามค่ำคืน บางคนก็เชื่อกันว่า วิญญาณของหญิงสาว และผู้เสียชีวิตยังคงสิงสถิตอยู่นั่น รอคอยการช่วยเหลือและการปลดปล่อย เรื่องราวของร้านอาหารร่มไม้เย็น เป็นเพียงตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันต่อมา เตือนใจให้เรารู้ว่า โลกนี้ยังมีเรื่องลี้ลับ เรื่องราวที่นำมาเล่า จบเพียงเท่านี้ ศักดิ์จัมโบ้ สวัสดีครับ